Здравствуйте всем. Лунгта, здравствуйте.
Good afternoon to everybody, to Luangta, to everyone.
ค่ะกราบนมัสการกราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ
Ага. Вчера мы сидели, медитировали, и после того, как закончили медитацию, Лунгта заметил, что большинство уходили, как называется, в неподвижность, вцепились в неподвижность. Я не знаю, я тоже в это, ну, в списке этой группы или нет.
Okay, so yesterday when we were meditating, after when we finished, Luangta noted that most of practitioners were holding on to stillness. So he wants to know whether, that's one thing, he wants to know whether he is in the category of those who was holding on to stillness.
ค่ะก็ค่ะกราบขอโอกาสหลวงตาเมื่อวานหลังจบคลาสหลวงตามีบอกว่าหลายๆคนที่มาปฏิบัติเนี่ยยึดถือความสงบค่ะฟาดินก็เลยอยากจะถามว่าเขาเป็นหนึ่งคนด้วยหรือเปล่าที่ยึดถือความสงบค่ะ
И если даже я не являюсь в этом списке, то я хотел бы вот подробно, чтобы объяснили, что это за как неподвижность, держаться за неподвижность. И что это? Это тело за вот, держаться за неподвижность, или это ум, или это, в общем, это сейчас объяснить, что-то я забыл.
So independent on whether he is in that category or not, he really would like to have clarity. What does it mean, holding on to stillness? Is it about the body being like without movement, or is it about the mind without movement, or is it both, or can the body move? So he wants some clarity on this point.
ก็เลยอยากจะแม้ว่าฟาดินเองเขาจะอยู่ในคนกลุ่มนั้นหรือไม่แต่ว่าก็อยากจะขอโอกาสหลวงตาเมตตาอธิบายว่าอะไร action อะไรคือการยึดติดกับความสงบหมายถึงว่าหรือยึดติดกับความนิ่งหมายถึงร่างกายนิ่งหรือหมายถึงจิตใจนิ่งหรือหมายถึงทั้งร่างกายและจิตใจนิ่งมันหมายถึงอย่างไรขอหลวงตาเมตตาอธิบายค่ะ
Привязанность.
มันก็ต้องรู้จักปัจจุบันขณะถ้าอยู่กับปัจจุบันขณะมันก็ไม่ไปติดกับอะไรเองแหละไอ้ที่เขาเข้าไปกังวลอย่างเงี้ยมันติดแล้ว มันไม่อยู่กับปัจจุบันขณะแล้วหลุดเข้าไปกังวลแล้วนี่คือหลุดเข้าไปกับความคิดหมกมุ่นเลยนี่หมกมุ่น
Это ты уже там грузишься, что ли?
เขาหมกมุ่นทั้งวันอย่างเงี้ย
Нет, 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 неподвижность в теле.
มันไม่อยู่มันขาดกับปัจจุบันขณะไปแล้ว
Подвижен, ты неподвижен.
Если говорили тело о неподвижности, как это называется, которая Даяна долго сидела, как это слово называется, я забыл.
Который?
Которое вот, ну, терпение, вот к телу, как это применить, терпение.
А, терпение. Yeah. So he just wants to understand about the connection, like to the body, the patience and the body and not moving and stillness.
Если
You know, this, so you don't move and be patient and then not attached to stillness. So he's not clear about that.
พอดีอย่างเมื่อวานตอนกลางคืนที่เหมือนหลวงตา เหมือนทุกคนต้องนั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมคะหลวงตาเสร็จแล้วเขาก็เลยไม่เข้าใจว่าการที่ร่างกายนั่งอยู่เฉยๆ แล้วยึดติดกับความสงบแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับการที่ร่างกายนิ่งแล้วก็แต่ข้างในเคลื่อนไหวแล้วอะไรคือยึดถือความสงบ
ก็มันขาดจากปัจจุบันขณะแล้วมันไปสนใจความสงบมันให้ค่าความสงบหรือไม่สงบกังวลอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับมันหลุดไปแล้วหลุดจากปัจจุบันขณะไปแล้ว
И для тебя есть...
ถ้าเขาไปให้ค่าให้ความสำคัญไปกังวลใจกับสิ่งใดในปัจจุบันขณะเนี่ย คือสำคัญเลยตรงนี้นะถ้าขณะในปัจจุบันขณะไปให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งใดเป็นพิเศษ หรือสองมีความกังวลใจกับสิ่งใดอันนั้นเคยหลุดปัจจุบันไปแล้วไม่เป็นปัจจุบันขณะแล้วมันเป็นทุกข์ไปแล้วนั่นนะ ถ้าเป็นทุกข์มันไม่เป็นธรรม ถ้าเป็นธรรมมันไม่เป็นทุกข์ ถ้าเป็นปัจจุบันขณะมันเป็นธรรมมันจะไม่ทุกข์ถ้าเขาทุกข์ไปกังวลใจหรือก็ไปยึดถืออะไรที่ให้ค่าความสำคัญเป็นพิเศษแล้วไม่ได้อย่างใจอันนั้นน่ะเขาพยายามไปเสพไปรักษาไว้อันนั้นน่ะมันเป็นทุกข์ไม่เป็นธรรม นี่คือจุดอ่อนของฟาดีคือตั้งแต่เข้ามาหาหลวงตาตั้งแต่แรกนี่เขาเป็นคนขี้วิตกกังวลแล้วก็จมแช่อยู่ข้างใน หลวงตาแก้ให้เขามามีสติตื่นรู้อย่างทุกปัจจุบันเดี๋ยวเขาก็จะกลับวนกลับเข้าไปหาไอ้อาสวะนิสัยสันดานเดิม นี่เป็นจุดอ่อนของเขา เขาจะทิ้งปัจจุบันขณะแล้วเข้าไปหมกมุ่นแล้วเข้าไปกังวล แล้วเข้าไปจมแช่กับอาการข้างในไม่ตื่นรู้ในปัจจุบันขณะ แต่ตอนที่เขาตื่นรู้มาได้หลายครั้งแล้วเขาก็จะกลับเข้าไปจมอีกไปจมแช่อีก เขาขอให้รู้ว่านิสัยสันดานเดิมเขาเนี่ยก่อนที่จะมาหาหลวงตาเนี่ยเขาจมแช่แล้วก็ขี้กังวล หลวงตาแก้เขามาเป็นปัจจุบันขณะได้ตั้ง3 รอบแล้ว นี่เขาก็ทิ้งปัจจุบันขณะแล้วเข้าไปจมแช่แล้วไปกังวลอีก ไปจมแช่นิ่ง แล้วก็ไปกลับไปเข้ากังวลอีกไม่เป็นปัจจุบันขณะ
He says he will fix it.
เขาจะขอโอกาสแก้ไขค่ะ
That's it. Thank you. Thank you, ขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
มีใครสงสัยอีก ต่อให้ท่านปฏิบัติไปถ้าท่านไม่เป็นไม่เข้าใจปัจจุบันขณะปัจจุบันธรรมจริงๆอ่ะเหลวเป๋วปฏิบัติไปให้นั่งให้ตายเดินให้ตาย ฟังธรรมให้ตายมันไม่เป็นปัจจุบันได้แล้วหมกมุ่นหลงทุกข์ตายแบบนี้ ว่าไง
กราบนมัสการหลวงตาแล้วก็ ญาติธรรมทุกท่านค่ะ มากราบหลวงตาครั้งที่แล้วตอนปีใหม่ค่ะหลวงตาบอกว่า ปีใหม่แล้วนะ หิ้วอะไรก็ทิ้งไปค่ะหลวงตาลูกก็รู้สึกว่าถูกปลดล็อกความทุกข์ไปค่ะเพราะว่าได้เคยได้ยิน ครูบาท่านหนึ่งอะค่ะที่นี่เหมือนกันสอนว่าถ้าวิญญาณหรือว่าความกังวลตะกี้นี้ที่หลวงตาสอนว่าไปปักไว้กับสิ่งใดเราก็จะทุกข์กับสิ่งนั้นหนูกลับไปบ้านหนูก็ไปคิดว่าเราปักไว้กับอะไรบ้างเจ้าค่ะหลักๆก็คือปักไว้กับนิพพานแล้วก็เลยไปทวนว่าเอ๊ะมันคือสิ่งที่ไม่มีแต่เราไปสร้างไว้เป็นความมีเหมือนที่แม่ปุ๊กพูด มันก็เลยเป็นความทุกข์เจ้าค่ะ แล้วก็ตอนที่มาขัดห้องน้ำวัดนะคะมันก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้ไว้ได้ศึกษาเรื่องกายค่ะ ว่ามันเหม็นห้องน้ำมันไม่เหม็นเราไปแล้วมันเหม็น <laughs> ตัวเรานี่แหละมันคือเหม็นแล้วก็ด้วยความพิจารณากายตรงนี้ค่ะหลวงตามันทำให้รู้สึกว่ามันปลงปล่อยวางมากขึ้นเจ้าค่ะ แล้วก็ มีคิดถึงเรื่องอายตนะเจ้าค่ะ การภาวนาเจ้าค่ะก็คิดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นการเกิดขึ้นธรรมดาแล้วเวก็ตีตรงทุกขังเพราะว่าปกติเวลาที่ว่าจิตเงี้ยค่ะหลวงตาเห็นจิตเป็นเราเราเป็นจิตเงี้ยเวลาที่มันไม่ดีอ่ะคิดอกุศลอ่ะในใจหนูเนี่ยปกติจะยอมไม่ได้ไม่ชอบแล้วก็จะผลักไสกีดกันพุทโธพุทโธเร็วๆหรือไม่ก็ทำวิธีใดๆก็ตามอันนั้นคือวิสัยปกติอ่ะเจ้าค่ะก็เลยเห็นว่าก็เลยเวลามาพิจารณาว่ามันเป็นมันเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดามันเปลี่ยนแปลงเร็วก็เลยพักหลังๆเนี่ยก็จะเห็นว่าตาเราที่เห็นข้างๆมันไหลเร็วความคิดมันไหลเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนที่หลวงตาสอนน้องฟ้าใสว่าก้อนทองกับก้อนขี้หมามันมีค่าไม่ต่างกันสำหรับผู้ไม่ยึดถือ คือตรงเนี้ยค่ะเป็นช่วงที่กักติดจดจ่อมาเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเจ้าค่ะหลวงตา รบกวนหลวงตาเจ้าค่ะ
มันยังไม่เห็นตัวในสุดมันก็ปฏิบัติได้ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ แต่ตัวในสุดที่มัน คือเอาตัวเราไปทำความรู้ความเห็นก็เข้าใจเพื่อช่วยตัวเราหมดเลยทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือ มันไม่เห็นว่าตัวเองอะไอ้ที่เราไปเอาตัวเองไปช่วยคิดช่วยพิจารณาเนี่ยอันนี้ก็ถูกต้องแหละมันก็ถูกต้องเพื่อจะให้มันว่า วิชาเนี่ยมันเล็กเข้ามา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  แต่มันไม่หมด ไอ้เนี้ยมันยังยึดมั่นถือมั่นที่ผิดๆอยู่มันจะอย่างเงี้ยถ้ายังเรายังยึดจิตเดิมแท้เนี่ยว่าเป็นตัวเราของเราเนี่ยเราจะช่วยอยู่นั่นแหละจะช่วยตัวเราอย่างนู้นช่วยตัวเราอย่างนี้ช่วยพิจารณาให้ตัวเราไม่ทุกข์อย่างนี้มันก็ยังไม่มีทางพ้นทุกข์
เจ้าค่ะหลวงตาก็คือว่าแล้ววิชาที่เวลาที่คิดว่าพระพุทธเจ้าสอนว่า สัพเพ สังขาระอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตา ตรงหลังๆเนี่ยค่ะหลวงตาที่ทุกอย่างเป็นอนัตตาตัวเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าใช้อันเนี้ยเป็นโยนิโสมนสิการจะได้หรือเปล่าคะ เพราะว่าเห็นว่าช่วงที่มาที่เนี่ยค่ะ ช่วงที่กำลังอยู่ในทริปเนี้ยมันจะหลุดเยอะมากเจ้าค่ะหลวงตาแต่มันก็คือจากที่หลวงตาพูดเจ้าค่ะมันก็ไม่พ้นจากการเราที่เราอะไปพยายามช่วยเหลือจิตก็จะมี action ตลอดเวลาอันนั้นใช่ไหมคะ
เราก็ถามเองตอบเอง เข้าใจไหมเนี่ยว่าถามเองตอบเอง
เจ้าค่ะ เห็นพฤติเจ้าค่ะ ตอนที่เวลาคิดถึงก็คือมันก็ไม่พ้นจากเหมือนเวลาพูดอะไรมันก็คงจะไม่พ้นไปจากสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ใช่ไหมคะหลวงตาเวลาคิดถึงที่ว่าหลวงตาพูดกับน้องที่อังกฤษนะเจ้าค่ะว่าธรรมชาติเดิมแท้จริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรนั่นแหละคือเรา เจ้าค่ะหลวงตา
ก็ไอ้ที่เราพยายามพูดพยายามคิดช่วยสอนอะไรมันก็ไม่ผิดหรอกคือมันทำให้ความยึดมั่นถือมั่นมันน้อยลงเล็กลงเล็กลงหดตัวเข้ามา แต่มันยังไม่ได้พ้นทุกข์ที่แท้จริงเพราะว่า เรายังไม่เห็น ว่าไอ้ที่เราทำมาทุกอย่างพูดมาทุกอย่างช่วยคิดช่วยสอนเนี่ย ช่วยสอนใจของตัวเอง อันนี้เนี่ย มันคือ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเอง มันยังเอาตัวเราเข้าไปมีส่วนได้เสียยังไงพ้นทุกข์ไม่ได้ มันจะไม่จบความพ้นทุกข์ แต่มันช่วยให้ความทุกข์เบาบางลง ที่เราช่วยพูดสอนนะ
เจ้าค่ะ
แต่ก็ถูกต้องแล้วต้องช่วยพูดสอนมาก่อนเพื่อให้ความทุกข์มันเบาบางลง แล้วแต่ถ้าต้องการพ้นทุกข์ต้องการสิ้นพ้นทุกข์จริงๆมันต้องเห็นตัวเองที่ช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์นี่แน่มันคือปัญหาที่แท้จริง คือตัณหาที่แท้จริง
ก็คือ ถามอีกเจ้าค่ะหลวงตา รู้ซื่อๆในทุกขณะปัจจุบัน ศรัทธาในการรู้ซื่อๆ รู้มาจากใจ
มันก็ดีถามก็ดีก็ช่วยทำให้มันเล็กลงอีก ทำให้ความยึดมั่นถือมั่นมันเล็กลงอีก
หยุดถามเจ้าค่ะ
หยุดถามจะยังไม่หยุดดิ้นรนค้นหา หยุดถามแต่ยังไม่หยุดดิ้นรนค้นหา ยังไม่หยุดที่พยายามจะช่วยตัวเองให้พ้นทุกข์ เรายังไม่หยุดเลยที่จะช่วยตัวเองอยู่นั่นแหละ พอหลวงตาสอนยังไงเราก็จะต้องถามต่อว่า แล้วจะทำยังไงถึงจะหยุดได้ พูดในทั้งหมดเนี่ย เพื่อให้เห็นจะได้ไม่หลงไปเป็น ถามได้นะไม่ใช่ไม่ให้ถาม แต่คิดอยู่ในใจไม่รอด
ไม่ได้คิดอะไรแล้วตอนนั้นเจ้าค่ะหลวงตาแต่ว่าเห็น
ไม่ได้คิดแต่มีความพยายามอยู่
มีใช่ค่ะมีความพยายามเจ้าค่ะ
ไอ้พยายามเนี่ยคือคิด
อะไรนะคะหลวงตา
ไอ้พยายามเนี่ยคือคิดดิ้นรนค้นหาอยู่ มีตัณหาอยู่
ยังมีตัณหาอยู่ค่ะ ตัณหามันก็ไม่เที่ยงนะคะหลวงตา จะมีก็เพราะตอนนี้มันไม่ได้
ไม่เที่ยงแต่เราติดไปกับมันจริงๆ
ติดบ่อยๆหรือว่าติดเป็นพักๆล่ะคะหลวงตา
ไม่รู้ขอให้ติดต่อหน้าหลวงตานี่ก็เรียกว่าติดแล้ว
โอเค
ขนาดอยู่ต่อหน้ายังติดคิดดูเหอะ ถ้ามาอยู่ต่อหน้าแล้วก็เฮ้
หลวงตาคะเหมือนถึงว่าถ้าเราคิดว่าเราเหมือนกับ ในใจมันไม่แน่ใจว่า เราจะ retire ได้เลยเหรอมันจะมี condition ตรงนี้เจ้าค่ะที่คิดขึ้นมาบ่อยๆ
มันไม่หยุดเลยอย่างเงี้ย มันไม่หยุดค้นหาไม่หยุดดิ้นรนไม่หยุดสงสัย การสงสัยการดิ้นรนค้นหาไม่มีวันสิ้นสุด ความสิ้นสุดแห่งทุกข์เพราะหยุดสงสัยหยุดดิ้นรนค้นหาด้วยใจของเขาเองไม่ใช่ถูกบังคับ
หมดคำถามแล้วค่ะจริงๆค่ะหลวงตา
อ้าวอ้วนไม่ถามเหรอ ปัญหามันก็ปัญหาเดียวกันนะไม่ถาม
คือมันก็เข้าใจอยู่ว่า ไอเดียมันมีแต่พบปฏิบัติไว้ค้างคาอยู่ตลอดทั้งวันนะคะ หลวงตาแต่ว่า เราก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่า
ก็ได้อยู่แต่ปัจจุบันไม่หลงติดกลับไปดับเขาก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
เขา ขอให้เราอ่ะ ไม่มีเจตนาจงใจตั้งใจพยายามไปร่วมกับเขาแค่นั้นแหละ คือต้องไม่มีฝ่ายที่ออกไปจากตัวเรา คือถ้ามันมีกิริยาไงช่างแม่งเลย
ก็คือตอนนี้เราไม่สามารถหา หรือว่ารู้ ตรงจุดไหนเลยที่มันเป็นปกติ
ไม่มี ถ้าหาอยู่ไม่ปกติ
คือไม่ใช่ตอนนี้ด้วยนะคะหลวงตาหมายถึงว่า
ใช่ใช่เอาต่อหน้านี้เลยถ้าหาอยู่ไม่ปกติ
ใน เอา ตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ดี
ก็
ไม่รู้อยู่ดีว่า
ไม่รู้ก็ช่างมันเด้อย่าไปหาความเป็นปกติ
คือก็ไม่รู้จะทำยังไงไงคะหลวงตา
ก็ไม่ทำอะไร
ก็ไม่ทำอะไรก็ไม่รู้จะทำอะไรไง มันก็วนอยู่ตรงแถวๆนี้ค่ะ
สวนมันก็เข้าไปไม่ปกติแล้วพอเข้าไปในวน ไอ้รู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยอยู่กับเนี่ยอยู่กับเป็นธรรมดาเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย
ก็ อันนี้แหละค่ะทำไม่เป็น
ไม่หมกมุ่นเข้าไป
อันนี้แหละค่ะทำไม่เป็น
อันนี้คือเข้าหมกมุ่นเข้าไปหมกมุ่นจะเอาอะไรให้ได้ให้เป็นอะไรให้ได้อันนี้ไม่ปกติ คือปกติก็คือปกติธรรมดาเหมือนคุยกันเนี่ยแต่เราก็หมกมุ่นเข้าไป
คือเราก็เข้าใจว่าเราอ่ะ ไม่ได้เข้าไป
หมกมุ่น
เรานั่งฟัง
อันนี้หมกมุ่น
ค่ะ
มันไม่ได้ฟัง
เราเข้าใจว่า
100%
นั่งฟัง
แต่หมกมุ่นทำอะไรอยู่ข้างใน
ด้วยความตั้งใจค่ะหลวงตา
ตั้งใจจะเอาให้ได้อะไรให้เป็นอะไรไม่ได้ธรรมดา
ตั้งใจ ไม่ใช่ค่ะคือตั้งใจจะให้อยู่กับการฟัง
ไม่ใช่ตั้งใจอย่างนั้นคือเอาตัวเราไปตั้งใจ
ค่ะ ก็เข้าใจสมมติฐานว่าไม่มีตัวเรา
เอาตัวเราไปตั้งใจ
เราก็เลยต้องตั้งใจฟัง
ไม่ใช่ตั้งใจมันคือเอาตัวเราไปตั้งใจฟังมันเป็นอวิชชากิเลสอุปทาน คือความรู้สึกตัวธรรมดาเนี่ยก็คุยกันธรรมดาปกติไม่ต้องตั้งใจฟัง แต่ก็ไม่หลงตกออกนอกไม่ฟุ้งซ่านแล้วไม่หมกมุ่น
ต้องตั้งใจ ถ้าไม่ตั้งใจฟังปุ๊บเนี่ยมันจะต้องลอย
ลองดูสิ
ได้ค่ะ
ลองไม่ตั้งใจฟัง
ไม่ตั้งใจฟัง
แต่ไม่ฟุ้งซ่านและไม่หมกมุ่นเดี๋ยวนี้เลย เนี่ย ไม่ฟุ้งซ่านและไม่หมกมุ่นก็ฟังธรรมดาเนี่ยก็คุยกันรู้เรื่องเนี่ยก็คุยกันไปคุยกันมาก็รู้เรื่อง เนี่ย ไม่ต้องตั้งใจฟังเลย เนี่ยปกติธรรมดาธรรมดาเลยก็คุยกันรู้เรื่องเนี่ย ไม่ต้องตั้งใจฟังเลย
คือ มีความรู้สึกว่า มันลอย
ไม่ต้องไปสนใจมันจะลอยหรือไม่ลอย
ค่ะ
ขอให้เนี่ยคุยกันรู้เรื่องตามปกติเนี่ย ถ้าเราพยายามจะไปให้มันไม่ลอยลอยไม่ลอยจมมาลอยอย่างเนี้ย มันหมกมุ่น ก็เป็นปกติคุยกันธรรมดาโต้ตอบไปมาคุยกันเข้าใจธรรมดาปกติ
ไม่ได้ค่ะ
เป็นไง
ไม่รู้ความปกติ
ไม่ต้องไปหาความเป็นปกติก็บอกไม่หมกมุ่นเหนือแค่นั้นเนี่ย
อันนี้มันเป็นเรื่องยากค่ะหลวงตาเพราะว่า คือในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ไม่เคยปกติ คือเป็นนักปฏิบัติจน ไม่เข้าใจสภาวะปกติ
ก็ต้อง
ค่ะ
ทิ้งไปบ้างสิ นักปฏิบัติอ่ะอย่าไปเป็นนักปฏิบัติ
ก็
เพราะว่าเราบอกแล้วบอกเองว่านักปฏิบัติเลยไม่ปกติสักทีเพราะเป็นนักปฏิบัติ
คิดว่าทิ้งอะค่ะหลวงตา ไม่ปกติ
ก็อย่าไปเป็นนักปฏิบัติดิ ให้เป็นคนธรรมดาธรรมดาซะบ้าง
ไม่ได้ค่ะ
เป็นไงอ่ะไม่ได้
ไม่ได้หาทางกลับไม่เจอ
เอาจะไปกลับเกิดไปที่ไหนแล้วก็ปกติธรรมดาคุยกันเหมือนอย่างเนี้ยเลิกเป็นนักปฏิบัติซะบ้าง เลิกซะบ้างสิก็คุยกันให้เป็นปกติธรรมดาเนี่ยก็นั่งคุยกันปกติคุยเรื่องอะไรแต่คุยไร้สาระบ้างก็ได้ คุยไร้สาระบ้างก็ได้เดี๋ยวนี้
ไม่มีไร้สาระเลยอ่ะ
ตอนร้องไห้นี่ไหนไร้สาระแหละ
อันนี้คือมันละลายออกไปนิดนึง
อ้าวนี่แหละนี่ไร้สาระแล้วเดี๋ยวตอนร้องไห้เนี่ยดีแล้ว มีคนมีสาระมันเครียดอย่างเดียวไม่ร้องไห้เลยทีเดียวให้เราสบายก็ดีแล้วเนี่ยเห็นไหม
ก็เริ่มอยากอีก ทีนี้ก็เริ่มอยากอีก
ฮะ
อยากจะจำเอาไว้ว่าเอ๊ะ ต้องทำแบบนี้
ก็เห็นไหมเนี่ยความทุกข์หายไปตั้งเยอะเลยเนี่ยร้องไห้แล้วเนี่ย ก็ง่ายๆแค่นี้เลย
มันอย่างงั้นมันต้อง อะไรนะคะต้องร้องไห้ทั้งวันไหม
<laughs>
คือหาความปกติไม่เจอ
โอ้ยถ้าร้องได้ทั้งวันก็ดีสิเอาเลย
ปกติไม่เจอ
เอาเลยถ้าร้องไห้ได้ทั้งวันก็ดีดิถ้าร้องไห้แล้วมันหายทุกข์เอาเลยเอาเลยร้องไห้ทั้งวันเลย
คือขออนุญาตนิดนึงนะคะหลวงตาคือเวลากลับไปบ้านนะขอเล่านิดนึงก็คือฟัง YouTube พอยิ่งฟังก็ยิ่งทำทุกกระบวนการที่ครูบาอาจารย์บอก ทุกอาจารย์ค่ะทำทุกอาจารย์
ก็ไม่ฟังหรือบ้างนี่ หาเป็นคนไร้สาระบ้างสิ ไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งบ้าง นี่เฉพาะเรานะเดี๋ยวคนอื่นทำตามไม่ได้นะนี่ต้องบอกว่าเม้นไว้ก่อนต้องนั่นไว้ก่อนเน้นๆไว้ก่อนนี่เฉพาะรายนี้นะคนอื่นจะทำตามนะ แต่แค่นี้จริงๆอ่ะเนี่ยไปกลับไปกินเที่ยวไปอะไรสบายสบายช้อปปิ้ง
ชีวิต ไป
อะไร เลยมันสบายสบายเลย
ตกลงว่าเลิกฟัง YouTube
เลิกเลยเลิกปฏิบัติ ไปว่ายน้ำอะไรเลยเนี่ยไป ว่ายน้ำลงสระโดดตุ้มเลยแล้วก็เนี่ยอะไรก็ได้ให้มันไร้สาระซะบ้าง เพราะชีวิตมีแต่สาระการปฏิบัติธรรมมาตลอดชีวิตให้มันไร้สาระบ้าง หรือไม่เคยไง แต่เนี้ยดูสิเราจะโอ้โหมีความสุขที่สุดเลย หัดร้องเพลงซะบ้าง
ก็ตกลง
เฮ้ยคนอื่นอย่าเอาตามนะ เห็นไหมเนี่ยหัวเราะออกเลยเนี่ยพุทธมะเครียดมากเลย เนี่ยพูดจริงๆนะ ถ้าเธอไปชีวิตมีไร้สาระ ซะบ้างไม่ต้องไปฟัง YouTube อีกแล้วไม่ต้องไปฟังมาเยอะแล้วปฏิบัติมาเยอะแล้วโอ้โหตลอดชีวิตเลย มันเครียดมากก็ เลิกเลย เลิกเป็นเด็กไร้เดียงสา มันมีอยู่คนหนึ่งนะ เห็นเขาเครียดเครียดมากเลยไอ้เมื่อก่อนก็เคยมาเดี๋ยวนี้ไม่มาเราแล้วเมื่อก่อนนี้นะโอ้โหเขาเครียดมากเราก็กลัวเขาจะ ไอ้นั่นนะกลัวมันจะ ขาดอะฟิวมันจะขาดเขาเครียดมากเราคอยเข้าไปตะกิดบอกว่า โยมไอ้แบบว่า ไอ้จะชวนคุยอะ แต่เขากำลังนั่งสมาธิไง นั่งสมาธิเราก็จะไปสะกิดชวนคุยเนี่ยเราบอกว่า ไอ้ มีอะไรที่ชอบมากกว่านั่งสมาธิไหม <laughs> บอกมีอะไรที่ชอบมากกว่าการปฏิบัติธรรมไหมเนี่ย เรามาคุยกันดีกว่า โอ้โหตาขวางใส่หลวงตาเลยบอกว่า สิ่งที่ผมชอบที่สุดในชีวิตเนี่ยคือการปฏิบัติธรรมนี่แหละ อย่างอื่นอย่ามาพูดกับผมโอ้โหไอ้แทนที่เราจะไปคุยกับแกเรื่องที่แกเนี่ยเครียดมากแล้วเนี่ยเพราะปฏิบัติธรรมเนี่ยแกบอกสิ่งที่ผมชอบที่สุดในชีวิตก็คือการปฏิบัติธรรมนี่แหละ แล้วแกโกรธเรามากเลยตั้งแต่นั้นน่ะแล้วนี่แกมาเล่าให้เราฟังนะหลังจากหายไปหลายสิบปีแล้วแกกลับมาหาเราแกบอกวันนั้นน่ะแกโกรธเราที่สุดเลย เนี่ยกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ดีๆแล้วบอกให้แกเลิกปฏิบัติธรรม โอ้โหแกกลางค่ำกลางคืนแกเดินเดินให้มันคลายเดินไปหาอะไรกิน <laughs> ตั้งเป็นสิบสิบกิโลรถไม่ชนก็บุญเถอะมันมืดตื้ออย่างเงี้ยโอ้แกโกรธไปอ่ะ จนแกกว่าจะได้สติคืนมาเนี่ย10 ปีผ่านไป10 ปีเลยแกบอกโอ้โหผมโกรธหลวงตามากเลย ผมกำลังปฏิบัติอยู่ดีมันเครียดเนี่ยเครียด เนี่ยคนไม่รู้จักตัวเองเห็นไหมเพราะว่าอยากได้นิพพานจนเครียดเครียดเครียดมาก อันนี้หมกมุ่นแต่เรื่องการปฏิบัติธรรมมาตลอดชีวิตมันเครียด เครียดมันต้องแก้ทาง ต้องแก้ทาง ถ้ายิ่งไปอธิบายธรรมยิ่งหนักกว่าเดิม เนี่ยมันแต่ละคนมันก็อย่างหนึ่งแต่ละคนก็อย่างหนึ่งแก้อย่างหนึ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแต่ละคน แต่คนที่ ขี้เกียจแล้วฟุ้งซ่านไปทำอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ปกติก็ขี้เกียจแล้วทุกชีวิตประจำวันบ่อยๆกินเที่ยวมันยิ่งแหลกเลยฟุ้งซ่านแหลกเลยอันต้องให้ปฏิบัติเยอะๆ